เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
อะไร
Ajumma.
อาจุมา น่ารักไหมคะทุกคน เอาจือตอนนี้ก็เป็นเวลาให้นมน้องแล้วนะคะทุกคนสองชั่วโมงแล้ว
เงียบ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 โอ้อร่อยไหมลูก
ด้วยความที่ช่วงนี้นะคะลิซ่าไม่ค่อยให้นมเปาจือเลยทุกคนเวลาเปาจือไปกัดนะคะก็จะเดินหนีเว้ยน่าจะเป็นเพราะว่าน้องมีเขี้ยวแล้วไปกัดจุกมันเจ็บหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเดินหนีตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้องไปฝากนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเขาใหญ่ค่ะทุกคนทาชิมันขอร้องเขามานานแล้วเว้ยมันบอกว่ามันอยากเล่นอะไร adventure บ้างเห็นเพื่อนเขาไปเล่นกันแต่ตัวเองไม่เคยได้เล่นเลยนะคะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยกลัวนะคะทุกคนแทบไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบว่าเสี่ยงเลยพรุ่งนี้เลยจะเป็นวันสำคัญของนางนะคะเพราะว่าเป็นความฝันของนางมากๆเลยนี่เขาจะพาไปดูคือนางเตรียมตัวมากๆอ่ะนี่ทุกคนจัดกระเป๋าไว้แล้วสองอาทิตย์คืออยากไปจัดๆอ่ะทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ย มันไปไหนวะ ฮาชิ อ้าว ฮาชิ ห้องแมวแน่เลยพัด พัด ไม่อยู่อ่ะทุกคนไปไหนวะ ขึ้นไปดูห้องแมวก่อนทุกคน หรือว่าจัดกระเป๋าเพิ่มวะฮาชิ ฮาชิ ไม่อยู่อ่ะไปไหนวะเนี่ย ทุกคนฮาชิมันไปไหนไม่รู้อ่ะหาในบ้านทั่วแล้วนะคะก็ไม่เจอ ค่ะเฮ้ยพัด พัดแกเป็นไร เฮ้ยพัดแกมันแกเป็นไรอ่ะ พัดแกเป็นอะไร ตัวหนักมากเลย เฮ้ยพัด เฮ้ยเป็นไรอ่ะพัดมานอนตรงนี้ทำไมอ่ะ
หน้าฉันมันเป็นอะไรไม่รู้สิวขึ้นเต็มไปหมดหน้าไปแพ้อะไรไม่รู้ไงทุกคนแต่พรุ่งนี้วันสำคัญมากสิบปีได้มีครั้งหนึ่งไปหาหมอฉีดสิวตอนเนี้ยก็ไม่ทัน
แกต้องมานอนตรงนี้เลยเหรอวะ
ฉันหดหู่นะสิบปีมีแค่ครั้งเดียวจังหวะนรกมากไม่ต้องไปแล้วพวกเนี้ย
เฮ้ย
ฉันไม่กล้าไปแล้ว
หืมทุกคนรู้แล้วอย่างเงี้ยต้องเรียกหน่วยกู้สิวฉุกเฉิน ผู้ช่วยน้องพยาบาลคะช่วยหาคนไข้คนนี้หน่อยค่ะ
อะไรวะเนี่ย พวกเองเป็นใครไม่ไปไม่ไป ออกแรงยกกันหน่อยดีวะ
หนึ่งสอง กลับบ้านกลับบ้าน เอาได้เลยนะ กลับบ้านกลับบ้าน เออสอง
เต็มเข่าใครไม่รู้
หน่วยกู้สิวฉุกเฉินพร้อมปฏิบัติการ
โอ้โหดีไม่เอาปากกระโปรงคลุมหัวฉันนะ โอ้โหนี่นะมันจะปิวไปข้างหน้า
ผู้ช่วยครับช่วยหน่อย
อย่าโดนรถได้อย่าโดนส้มซ่ากูอย่าโดนรถกู
คนไข้ดูไม่ไหวแล้ว
ใครจะตายของมึงเนี่ยเฮ้ยมันทำอะไรไม่ใช่
อุ้ยคนไข้ชีพจรเต้นแรงมาก ฉุกเฉิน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 
กูจะเหนื่อยกูเหนื่อยแล้วออกพักก่อน
โรงพยาบาลน้ำมันหัวใจ คนไข้เป็นไงบ้างคะ
จะตายจริงแล้วนะ
ชีพจรกลับมาปกติแต่ขอวัดความดันก่อนเพื่อความชัวร์ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ ว้าย ใช้ยังไง เครื่องพังเครื่องพังอ่ะเครื่องพัง
แก ใส่ กลับด้านไอ้เบอร์เงี้ย เข้าใจไหมตัววัดอยู่ด้านไหน
ขอน้องพยาบาลดูหน่อยนะคะ อืมอาการเป็นอย่างนี้นี่เองปัญหาสิวให้นี่
ไม่เอาไม่อยากเป็นหนี้
หน่วยกู้สิวฉุกเฉินแอคเน่จัดการเองยุบทันใจหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ โอ้ยใครตน อ๋อมีทั้งสิวอุดตันสิวหัวหนองสิวหัวดำสิวอักเสบสิวมาเมื่อไหร่จัดเลย Mentholatum Acne Sealing Gel รีบกู้ให้ทุกสิวยุบยุบไวหายทันวันสำคัญเหมือนมีพยาบาลประจำตัวเลยล่ะ
จริงเหรอไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวจะคอยดูเลยว่าหายจริงเปล่า
หลับเร็วเนาะตื่นมาพรุ่งนี้ต้องลงตรงนี้เร็ว
พอแล้ว ยัง
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Adventure ที่ทัศน์เนี่ยอยากเล่นแล้วค่ะทุกคนเป็นไงคะหายเครียดยังหันมา
หน้าหายเป็นสิวแล้ว
ทำไมหน้าแกหายไปสิวแล้วอ่ะ
เพราะฉันใช้ Mentholatum Acne Sealing Gel
สิวยุบ ในเวลาฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วเป็นไร
ยุง
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Adventure ทั้งหมดสี่เกมค่ะทุกคนดูว่าใครชนะนะคะคนที่แพ้จะโดนบทลงโทษค่ะด่านแรกของเรานะคะคือสกีบกสายลุงหรือว่า Route Rainbow นั่นเอง
ยังไงก็ชนะฉันเก็บกดมานานแล้วคิดว่าฉันจะได้ออกไปเลย ยุงกันไอ้
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปเล่นแล้วก็คือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่า
คล้ายๆรถโกคาร์ทเล็กๆนะทุกคน
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันไม่มีคันเร่งเว้ยมีแค่เบรกขับง่ายๆเหมือนจักรยานเด็กก็ยังขับได้เลยนะ
มาดูกันค่ะว่าใครจะชนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงเขารู้สึกเขาจะแพ้อะแต่ว่าเขาอาจจะมีโชคช่วยแล้วเขาอาจจะชนะก็ได้แต่ตอนนี้เราเหมือนเรดาร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
แกเหมือนตัวในดราก้อนบอลเลยตัวเขียวๆอ่ะ โอ้ย
โอ๊ยขอโทษ ว้าวโอเค โอเคค่ะ
จะมาไปดิ
อย่าปล่อยให้รถช้าเกินไปนะคะ
ใช่ต้องเข็นนะ น้ำหนึ่งไปเร็วๆหน่อย แซงเลย เบรกข้างหน้าเบรกเบรก
เขาบอกว่าห้าม
เฮ้ยเร็วๆดิฉันแซงแล้วเนี่ย
ทำไงดีมันไม่ไปอ่ะ
แกเบรกเยอะไป
เขาเขา เขากลัว
เร็วๆฉันจะแซงแกเนี่ยแกต้องไป
ชะลอความเร็ว
ความเร็วความเร็วคิดดูความเร็ว ฉันจะแซงแกแกขวางทางจะแซงแกไม่ได้แกขี้โกง บอกแล้วชนะ ไปไงโอ้ เร็ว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 ความเร็วความเร็วความเร็ว ไปเลยน้องตุ้มตุ้มนะ โอเคเข้าวงในเข้าวงใน
ของเขามันอยู่นะทุกคน โคตรดีเลยทุกคน
เข้าวงในวงนอกวงนอกเข้าวงในวงนอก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 เออไงล่ะมือโปรความเร็วใช้ความเร็วความเร็วใช้ความเร็ว ชนะขับนอนนอน นี่ขนาดออกทีหลังนะออกข้างหลังยังชนะเลย อ้าวมาหาย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขึ้นข้างทาง หมดบิดบินหน่อยบิดบินหน่อยให้มันไหลเออ เอารถมาจอดถึงนี่เลย
ทุกคนบอกเลยนะคะว่าโหดมากอืมไม่ขนาดหรอกสนุกดี
ก็ไม่อันตรายขนาดนั้นนะเฮ้ยรู้สึกอะพอมันเร็วอะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเบรกเองว่ามันเร็วไปแค่นี้เอง
ใช่ สุดยอดอย่างมันทุกคน
เอ้ย มันอะไร
ฮะ
โอป้าหนึ่งคะแนน
พี่อ๋อยให้ใช่ไหมคะเกมแรกเกมแรก
ใช่ ยอมอ่อนให้มันไปงั้นแหละค่ะทุกคน
เกมนี้ก็คือเป็นเกมแข่งโกคาร์ททางเรียบ เราจะแข่งกันสองรอบ ใครทำเวลาได้ดีสุดชนะ
โอ๊
คือวนสองรอบนะพี่
ยเขาก็ต้องแพ้มันอีกแล้วอ่ะ
เอาเกี่ยวที่ไหนแค่ใจแกบอกแพ้แกก็แพ้แล้ว
เขาต้องชนะมันให้ได้ค่ะทุกคนถึงว่าเขาจะไม่เคยเล่นโกคาร์ทมาเลยในชีวิตไม่เคยจับอะไรอย่างนี้เลย
แล้วแกจะพูดว่าชนะแกก็จะแพ้ฉันอยู่ดี
เอ้าทำไมเขาก็แพ้เหรอวะ
สาม สอง สองไป โอ้เร็วๆนี่ เร็ว โอ้
มันเบรกไม่อยู่อ่ะ
ต้องลึกๆเหยียบสุดเลย
อะไรวะเนี่ยร้านเกมพาฉันมาเล่นอะไรเนี่ยบอกเลยว่ามันหวาดเสียวมากก็ไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตเลยอ่ะที่มาครั้งแรกแกเคยเล่นยัง
นี่ ไม่เคยผมมาต่อให้นะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันติดรถของตากล้องแล้วด้วยไงที่ต้องแบบชะลอก่อนจริงๆแต่ว่า
ไม่ทุกคนแต่ว่าตอนที่เลี้ยวโค้งมันเบรกไม่อยู่จริงๆนะเบรกอยู่ปะ
อยู่ค่ะ
เบรกอยู่ปะ
อยู่
เฮ้ยเบรกไม่อยู่ปะ
แกเบรกไม่ลึกเขาบอกให้เบรกลึกๆ
คนแรกที่มาถึงทำเวลาไปได้ สิบหกจุดแปดเก้า วินาที
วินาทีเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาอ่ะ
สามสิบหกจุดศูนย์เก้า วินาที สองเท่าอ่ะพี่
สองเท่าของจริง
นี่ขนาดฉันต่อให้นะเพราะฉันติดรถคันข้างหน้ามาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ไป ไป อ้าวมาสองรอบมาอาจุมะ ว่ายังไงครับนี่มันแลมโบกินี่นะเนี่ย
ทุกคน
เฮ้ยคุณขับอย่างนี้เสียแบรนด์ก็หมด
อันนี้มันโหดกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยอะอยากไปกลับไปเล่นเรนโบว์เมื่อกี้เลยอันนี้มันโหดมากทำไมเกมมีความสุขขนาดนั้นอะ ในที่สุด
รอมานานละ
รถคันแรกที่มาถึงทำเวลาไปได้สิบห้าวินาที ส่วนคันที่สองทำเวลาไปได้สามสิบวินาที
โอ้ยแย่
สองเท่าของฉัน
เขาไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเขาแพ้ทุกตาแล้วเขาก็เลยไม่อยากเล่น
แกแพ้ งั้นก็ทำโทษไปเลยดิ
ไม่มันต้องมีชนะบ้างใครมันจะแพ้ตลอด
ผู้ชนะคือผู้ชนะ โอ้โหท้าลงรถ จบแล้วความเอาเอามือดึงตีนไปอีก จบแล้วความเท่นี่ อันนี้มันคือ
นี่นะคะก็คือด่านของเรา
นี่คือด่านฮาริโหด
มันคืออะไรอ่ะ
เรือปั๊ม
ทุกคนมาดูกันนะคะว่าหนึ่งนาทีใครจะโดนยิงมากกว่ากันถ้าใครโดนยิงมากกว่ากันเนี่ยคนนั้นก็แพ้ไปเลยเขาไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้เลยอะทุกครั้งที่เขาไปสวนสนุกหรืออะไรนะเขาจะเล่นแบบรถไฟคุณปู่ชิงช้าที่มันวนเป็นกลมๆอะ
เฮ้ยอันนั้นจะง่วงจะหลับเราแข่งกันนะครับถ้าใครยิงโดนหนึ่งครั้งถือว่าได้หนึ่งคะแนนถ้าใครยิงน้องที่อยู่ในสามจะได้คะแนนคูณห้าทันที
เฮ้ย น้อง
แม่เขาอยู่นี่ใจเย็น สามสองหนึ่ง หนึ่งแต้มเฮ้ยมันมันไอ้นี่ว่ะ อ๋อ
หนึ่งแต้ม
จะมา
เฮ้ยทำไมของแกมันสูง
สองเท่า
เอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอ จะเอาเหรอ เฮ้ยเครื่องเครื่องมันกระตุกอะมันดับเองอะ
ใช่เหรอนัทไม่เป็นไรอ่ะ
ใช่ของฉันมันชอบดับอะ
ไม่เป็นไร
แกจะเอาโอ๊ย
สิบ เก้า
พี่น้ำหนึ่งชนะค่ะ หกต่อห้าพี่
สภาพดูสภาพดู
เขาชนะได้แล้วค่ะทุกคนเขาจะไม่แพ้ตลอดไปวันนี้
เครื่องฉันกระตุกนิดนึงเมื่อกี้
เฮ้ยแต่มันมีกระตุกจริงๆเนาะบางทีน้ำมันไม่ออกอ่ะใช่
เพราะต้องกะจังหวะฉีดน้ำแล้วก็ปล่อย
กินน้ำไม่ออกบ่อยเลยนี่
โอ้ย น้ำออกประจำ
และเกมสุดท้ายก็คือการแข่งเกมบีบีกันเป้านิ่งเราจะแข่งกันยิงเป้า ใคร
ยา
ไม่ใช่เราจะนับคะแนนจากหมายเลขที่เป้าค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้ายิ่งโดนตรงสีดำก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะก็จะได้ไปแปด เจ็ดอันนี้ก็เก้า สิบแล้วก็อันนี้คือยี่สิบบอกเลยนะคะว่าเขาไม่เคยยิงปืนมาก่อนทั้งชีวิตถ้าเขาชนะทัดได้เนี่ยถือว่าทัด กาก อ่อน
ฉันก็ไม่เคยยิงปืนมาก่อน
กระจอก แต่แกเล่นตอนเด็กกับเพื่อนบ่อยอ่ะ
โตมันตอนเด็กที่ปืนแก๊ปที่แบบดึงนึก
นั่นแหละแต่เขาไม่เคยเล่นเลยทุกคนแต่เขาจะเริ่มก่อนนะคะทุกคนแล้วมาดูว่าเป้าที่ทัดยิงน่ะจะแม่นขนาดไหน
โอ้
อย่าเพิ่งหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่อ๋อนะ
ทุกคนตอนนี้เราเอาเป้าไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ
เฮ้ย โอ้ปืนหนักอยู่นะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
กาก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 หมดเลย
พี่ทำไมมันเลย
ไม่โดนสักเป้าเลยนะ ถ้าไม่โดนสักอันโอ้นะ
ปืนไม่ปืนไม่ปืนไม่ดีได้เลยอ่ะ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า โอ้โห จะโดนเหรอล่ะบอกว่ายิงปืนเก่งมาตลอด ท่าทำอะไรอ่ะท่าทำอะไร ท่าเป้าไม่ใช่สังกะสีข้างหลัง ท่าเป้าไม่ใช่ถัง
มากยังจะเสียสมาธิ
เฮ้ย
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วหมดยังคะหมดแม็กยังคะ
รัวๆเลยพี่
เฮ้ย มึงโยนกูเสียสมาธิมากเลยเนี่ย
อะไรอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนเขาไปไหน เอาโดนเหรอ ทุกนัด เอาเหรอ
ใช่
แล้วเป็นไงไม่ฉันงงเนี่ย
แต่มันทะลุพี่
อ๋อมันเอาไปโดนถัง
ใช่
เฮ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยโดนเต็มเลยอ่ะทัศ ไม่โดนสักอัน
ไอ้รัวๆไม่โดน
โดนปะ
โดนพี่เอ้ย
พัดเดี๋ยวกระดาษขาด โอ้ยกระดาษรุนแล้วอ่ะพัด โอ้ยกระดาษขาดแล้วอ่ะ
นี่มีท่าต้องเล่นท่าด้วย โอเคไม่น่าเล่นเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เย้ ยังไม่เคยได้ไปเล่นบีบีกันเลยเหรอ
ไม่เคยแกไม่เคยฉันไปเลย
แลกกันนะบี้ให้เขาแต่งตัวเซ็กซี่ก่อน
ขอบคุณครับ เฮ้ยโดนโดนตรงกลางไปอันหนึ่งนะเนี่ย
นี่กระดาษมันอย่างนี้เราจะนับยังไงหรอ
ก็เดี๋ยวมาดูไงว่าใครโดนตรงไหนเยอะกว่าอ่ะถ่ายถ่าย
อึ๊บ เล็งตรงไหนเหรอคะ
แกจับปืนโคตรมั่วเอาเนี่ยพาไหลไว้ ถือเป็นบาซูก้านะมึงเนี่ย เนี่ยทุกคนตอนเล็งปืนอะเล็งจากรูกลมๆนี้นะให้มันทะลุไปถึงตรงนี้ไอเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางวงกลมที่เราเล็งไว้อยู่มันจะเป็นกลมๆแล้วมีเส้นตรงกลางแบบอันนั้นคือมุมที่เราต้องยิง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยสุดยอดว่ะยิงเป็น ยิงเป็นเกมเลยอะ
ทำไมเขาเก่งขนาดนี้วะเฮ้ยนี่คือพรสวรรค์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หมดแล้วเหรอเขาหมดเร็วจังอะ
หมด เฮ้ยมีอีกหน่อยมีอีกหน่อย
มันของแกนานทำแป๊บเดียวเอง
แกยิงรัวขนาดนี้มันจะเหลือลูกให้ไหมล่ะ นี่นี่ท้าใหม่ท้าใหม่ เขาเล่นเกมเยอะนะแชมป์พับจีประเทศ เฮ้ยเอาว่ะเอ้ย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  โอ้ย หมด
หมด
โอ้โห เอาเรื่องนะมาเช็คมาเช็คมาเช็ค นี่ของอาจุม่า นี่ของอาจุม่านี่ของผมแต่ดูก็รู้ว่าของผมนี่แบบยิงโดนเยอะกว่านะถึงแม้จะโดนข้างนอกและข้างในด้วย อาจุม่ามันไม่พุนเท่าอ่ะ
แต่ของเขาว่าดูนี่ของเขาใกล้จุดตรงนี้มากกว่าทัดดูนะ
นี่ อะไรฉันโดนแล้วเนี่ย
ดูอะไรทัดดูของเขาไม่มีดู
เอาฉันก็ดูตรงนี้เหมือนกันเนี่ยเกือบขาดเหมือนกันเนี่ย
ขาดแล้ว สรุปใครชนะวะ
ฉันชนะ
มันแพ้เหรอ
ใช่แกแพ้คนแพ้ต้องโดนอะไรนะ
ต้องโดนถีบ
โอ๊ย อ๋อแค่อะไรแค่อะไรพี่หรือเปล่า
รายเสลดพี่
ไปถึงเวลาทำโทษผู้แพ้กัน
มา โอ้โหกลัวมันสูงมาก
ดู คนแพ้ก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ
มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอห่วงยางมันจะช่วยชีวิตเขาได้จริงหรอยูนิคอร์นเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร ใช่ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นจะช่วยแกเองไป ผู้แพ้ต้องโดนน้องยูนิคอร์น
เฮ้ย ปิ้ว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 
ถึงเวลา
โอ้ยกลัว มันจะไม่มีใครกระโดดลงไปใช่ไหม
ใครจะไปโดน
หันหลังลง หันหลัง
ใช่ต้องนั่งหันหลัง
พี่ ขาหนูกลัวมากเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งนะกลัว
เอาละ
กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่บอกโดนตะกลัวเลย
ทำไมไม่ต้องกลัว
ไปเลยเอาเลยครับ พี่ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะแกไม่ได้ทีมเลยพี่ไม่ได้
มันตัวลอยอยู่ช่วงหนึ่ง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ my god ทุกคนเหมือนวินเหมือนวินอยู่แป๊บนึงทุกคนใจเขาเต้นแบบตึกตึกตึกเลยน้องเจ้า ที่จะไป
ไม่จับเรา โอ้จริงด้วย
ตอนนี้เขาสั่น
ไม่มันมาสนุกมากมันก็แบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปเลย
ใช่แต่ว่าสนุกดีนะทุกคนแต่แค่ตอนแรกรู้สึกว่ามันน่ากลัวไปหน่อยชอบมีความสุขทุกคนมีความสุข
เออ นอกจากฉันจะมาสนุกยังเห็นแกโดนทำโทษอย่างเงี้ย สะใจทุกคนครับเมื่อกี้มันยังทำโทษแบบไม่ค่อยสะสมนะเราต้องมาอีกอันหนึ่งเว้ยแน่
โอ้ โอ้ยมันน่ากลัวมากทุกคน
เขาจะให้เรานะครับจับไอ้ตรงเนี้ยไว้สองข้างแล้วก็โหนลงไป
เฮ้ย
ใช่ไหมครับ ใช่ก็ได้นี่เป็นชุดแบบ safety นะทุกคนแล้วก็เราจะไหลลงไปพร้อมกับท่ามกลางวิวภูเขาอันสวยงาม
น่ากลัว มันจะไม่เหมือนเล่นนาลีใช่ไหมที่โหนลงไปอะค่ะคนละแบบกันเลยใช่ไหมคะมีประสบการณ์นั้นมากแบบฝังใจเลยอะมันลงไปแรงมากแล้วหน้าทิ่มอะ
เขาไม่ต้อง เบาๆนะเขาบอกเขาเขาเบาๆ
เขาบอกไม่น่ากลัวทุกคนใช่ไหมคะ อุ้ยทำไมมั่นใจ
น้ำเสียงเนี่ยน่ากลัวแน่นอน
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวคนแพ้ต้องโดน
กลัว
สามสองหนึ่งไป ลูกขาลูกขาลูกขา โคตรเก่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็โอเค เฮ้ยมันก็โอเคทุกคน มัน feel ดีมากเลยอะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ตอนแรกเขากลัวมากเขาที่เหมือนตอนที่เขาเล่นในนาลีแล้วมันแบบว่ามันเร็วมากแล้วคราวนี้พอมาถึงที่ต้องจบอ่ะมันกระแทกแรงเว้ยเขาฝังใจมากเพราะเขาหยุดมันไม่ได้มันต้องวิ่งเพื่อที่จะหยุดมันแต่อันนี้คือมันหยุดแบบเบาๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็ข้างบนสวยมากตอนแรกตื่นเต้นแทบตายทุกคน มันดีจริงๆทุกคนบอกเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่เขามาเล่นอะไร adventure อย่างเงี้ยเฮ้ยท้าทายมากทุกคนได้ลองอะไรใหม่ๆมาสนุกนะคะถึงมันจะมีความ กลัวแล้วก็ความเสียวอยู่ส่วนทัชชี่นะคะ happy มากวันนี้คือความสุขของทัช
เล่นจนปวดตัวไปหมดเลยแต่มันสนุกมาก
ทัชว่าฉันคันๆหน้าว่ะ
เฮ้ย
ยุงกัดหน้าฉันปะใช่ไหมคันมากเลยอ่ะ
จะบ้าแกเป็นสิว
เฮ้ยสิวอะไรอ่ะ
สิวอักเสบเลยแหละ
วันนี้แบบว่าเล่นอะไรน้ำสาดมีเจอฝุ่นแล้วก็มือเลอะๆมาขยี้หน้าด้วยทุกคนน่าจะแพ้ฝุ่นนะคะ
อย่างนี้ต้องเรียกหน่วยกู้สิวฉุกเฉิน
ฮะอุ้ย
Mentholatum Acne Sealing Gel สิวหายภายในสามวันยุบเร็วภายในหนึ่งคืนต้องรีบไปจัดกันนะครับทุกคน มาแน่ฉันแต้มสิวให้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
ยังยังไม่หายยังไม่หายภายในสามวันเธอ
แค่มีหลอดนี้นะคะเวลาฉุกเฉินฉุกเฉินเนี่ยหายห่วงเลย
เขาต้องเอาฉันไปเป็นลูกพรีเซนเตอร์แทนแล้วล่ะ
เหมือนไหมคะ
นี่ก็เล่นอย่างไรด้านหลังกูเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการใช้ชีวิต adventure หนึ่งวันของเขานะสนุกมากอืมสนุกจริงๆทุกคนแล้วก็ได้สิวมาเพิ่มเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีอันนี้อยู่นะคะบอกเลยว่าหายห่วงค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและคลิปหน้าอยากให้เขาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe อาจุมม่าด้วยนะบ๊ายบาย หมายว่าสิวฉุกเฉินของเขา
เอากูมาฆ่าชัดๆทั้งคลิปเลยนะมึงเนี่ย